สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ AirReport รายการที่จะรายงานสถานการณ์และคาดการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ของประเทศไทยค่ะ สำหรับสถานการณ์ภาพรวมของประเทศไทยในวันนี้นะคะ มีค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า สูงขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับเมื่อวานนี้ค่ะ เรามาดูในพื้นที่แรกกันเลยนะคะ พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ จะเห็นได้ว่า เกือบทุกพื้นที่นะคะ มีค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในสีส้มค่ะ ก็คือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วค่ะ และมีหนึ่งพื้นที่นะคะ ที่มีค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นสีแดงค่ะ ก็คือพื้นที่ปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีค่ะ ประชาชนท่านใดนะคะ อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะคะ โปรดงดกิจกรรมกลางแจ้ง และถ้าหากมีกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ โปรดสวมใส่หน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ และในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ และภาคตะวันออกนะคะ ยังคงมีค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในบางจุดนะคะ ที่มีค่าเกินเกณฑ์มาตรฐาน ก็คืออยู่ในระดับสีส้ม ก็คือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ และในภาคใต้นะคะ ยังคงมีค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่ค่ะ สำหรับการคาดการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เจ็ด วันล่วงหน้านะคะ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล พื้นที่ ตะวันออก พื้นที่ภาคเหนือ และพื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ของฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับพื้นที่ที่มีค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เกินเกณฑ์มาตรฐานนะคะ จะมีการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Alert ค่ะ ทุกท่านนะคะสามารถแอด ไลน์ Alert นะคะ ได้ด้วยตนเอง จะมีการแจ้งเตือนค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และคำแนะนำในการป้องกันตัวเองค่ะ และถ้าหากใครนะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ สามารถกดติดตามได้ที่เพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ และเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ